สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีต้นนี้กันนะคะ แรงขนาดนี้นะคะต้นอื่นเนี่ยก็คือพักหัวไปหมดแล้วนะคะ เหลือต้นนี้นะคะสวยงามมากๆยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นนะคะ กุหลาบแดงทำเอาไว้ แต่ไม่คิดว่าเขาจะออกมาสวยประมาณนี้นะคะเนี่ยเพื่อนๆดูเลยว่าสวยมากๆสาเหตุที่ได้สวยทำยังไงนะคะ เดี๋ยวกุหลาบแดงจะทบทวนให้ดูว่ากุหลาบแดงทำยังไงทำไมเขาถึงยังสวยแบบนี้ แล้วสี นะคะบอกเลยว่ายังสด สดสวยมากๆค่ะบอกได้เลยว่าสวยมาก แค่พุ่มเล็กๆนะคะแต่ว่าทำให้ สวยงามน่ามองต้นนี้ก็น่าจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเพื่อนๆและเดี๋ยวไปดูนะคะถ้าเพื่อนๆมีบอนต้นอื่นเพื่อนๆทำตามได้เลยนะคะ บอนสีออกมาสวยปิ๊งแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ เนี่ยค่ะผลลัพธ์นะคะ นี่ค่ะ กุหลาบแดงก็จะปลูกด้วยกระถางอันนี้นะคะ จะทำเหมือนที่ต้นให้ดูนะคะต้นเดิมให้ดูนะคะ อันนี้กุหลาบแดงก็ใช้ดินธรรมดานะคะก็จะมี อันนี้ก็มีขุยมะพร้าวเล็กน้อยนะคะที่มีอยู่แล้วก็นำมาผสมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆหาดินที่เพื่อนๆมีก็ได้นะคะข้างๆบ้านนั่นแหละค่ะ แล้วก็หา ดินเผาไฟนะคะดินเผาไฟมา สักนิดนึงแล้วก็นำมาผสมกับดิน ขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะขุยมะพร้าวแบบนี้นะคะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ที่หลักๆสำคัญนะคะเพื่อนๆหาดินที่เผาไฟมาได้นะคะยิ่งดี เนี่ยค่ะดินเผาไฟแล้วเรานำมาผสมนะคะไม่ใช่เอาเยอะนะคะแค่เล็กน้อยเอง หลังจากนั้นนะคะเพื่อน ผงชูรสนะคะเพื่อนหามาเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆนำมาทำแบบนี้เลยเนี่ย โรยลงไปแบบนี้ค่ะ นะคะก็ประมาณ1ช้อนชานะคะเนี่ยทำไปแบบนี้ เนี่ยคลุกเคล้ากันแบบนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็หากระถางตัวนี้ค่ะมาใส่ นะคะ เอาแบบง่ายๆค่ะ ปลูกแบบง่ายๆ แต่ออกมาสวยดีโดยที่ไม่ได้ตั้งใจว่า จะทำออกมาแล้วจะได้ขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็หาต้นบอนสีนะคะมาใส่เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปหาต้นบอนสีมาใส่กันค่ะ และนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะกุหลาบแดงนะคะเพาะเอาไว้นะคะดูนะคะแตกขึ้นเต็ม กระมังแบบนี้เลยทีนี้เวลาเราจะโอนเข้าไปลงกระถางนะคะเราก็มาตักไปจากแบบนี้เลยนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เราเอาแค่นี้พอนะคะนี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันค่ะ และเมื่อเราเตรียมดินไว้แบบนี้นะคะนี่เราไปขุดมาแล้วนะคะเราก็มาใส่ได้เลย ค่ะ พอเราปลูกไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็หาดินตัวนี้มากลบเพิ่มลงไป เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆนำไป ทำแบบนี้กันต่อค่ะนี่ค่ะ เราเอาน้ำใส่ไว้ในอ่างหรือที่รองน้ำเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำบอนที่เราปลูกนะคะใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละ แล้วเราก็รดน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็ดูดน้ำขึ้นมานะคะ ดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่า จะสวยทันตาเห็นเลยค่ะและเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะกุหลาบแดงทำเอาไว้ก่อนนะนี่ ดูนะคะ เขาสวยประมาณนี้เดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ว้ายล้มล้มล้ม นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่แหละ สวยมากๆเลยดูใบนะคะ นี่ เห็นไหมคะใบของเขา แล้วสีของเขาก็จะสวยมากๆนะคะ สีของเขาจะสวยมากๆและวิธีการวางนะคะ ต้นบอนชนิดนี้นะคะเขาชอบแสงรำไรนะคะต้นนี้เขาจะโดนแสงแดดช่วงเช้านะคะ เขาเลยออกสีมาสวยนะคะ แล้วอันนี้ที่เราขุดมาเมื่อกี้เขาอยู่ในร่มนิดนึงนะคะเขาจะไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่เห็นไหมคะ แตกต่างกันและต้นนี้ที่กุหลาบแดงทำไว้ก่อนและมาวางไว้ตรงที่มีแสงแดดช่วงเช้านะคะ โดนแสงแดดส่องถึงและแต่ว่าอยู่ในน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าสวยมาก สวยมากค่ะเพื่อนๆ ทำเอาไว้แล้วก็ลืมทิ้งไว้เลยนะคะต้นนี้เพิ่งมาเห็นโอ้สวยมากเลย แบบตะลึงเลยละค่ะ ก็เลยได้กลายมาเป็น คลิปนี้ทำมาให้เพื่อนๆดูนะคะเคล็ดลับแค่นิดเดียวเองนะคะไม่ยากนะคะเพื่อน ใครที่มีบอนสีอยู่แล้วอยากให้สวยวันสวยคืนลองทำแบบนี้ดูนะคะช่วงหน้าแล้งนะคะบอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะนี่แหละค่ะ โอเคนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงนะคะกดติดตามเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่นำมาแบ่งปันกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากเห็นไหม พุ่มใหญ่โตเร็วมากๆค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ